สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูเนียเองค่ะ แต่เอ๊ะวันนี้ครูเนียมาในชุดวอร์มนะคะ เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์ค่ะ เอ๊ะแล้วเกี่ยวอะไรกับชุดวอร์มล่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาพาเด็กๆทำการทดลองง่ายๆหนึ่งอย่างค่ะ ว่าแต่จะเป็นการทดลองอะไรนั้น เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ อะไรเอ่ย ถุงค่ะ เชื่อว่าที่บ้านของเด็กๆจะต้องมีทุกคนนะคะ อุปกรณ์ก็คือถุงค่ะ แล้วก็คุณครูใส่ชุดวอร์มนะคะ หรือชุดพละเนี่ยเพื่อที่จะง่ายต่อการเคลื่อนไหวนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆทำอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วไปหาถุงมานะคะ แล้วเรามาทำกิจกรรมกันค่ะ เด็กๆได้ถุงมาแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูนะคะว่าคุณครูจะทำอะไร ตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเลย อากาศกำลังดีเลย พร้อมแล้ว มาดูนะคะว่าคุณครูจะพาเด็กๆทำอะไร ขั้นแรกให้คุณครูทำเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ เด็กๆดูก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ โอ้โห เด็กๆเห็นไหมคะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับถุงของคุณครู จากใบแฟบๆธรรมดา พอคุณครูวิ่งไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้ายังดูไม่ทัน มาดูกันอีกรอบนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ไปนะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น ถูกต้องค่ะ ถุงพองตัวขึ้น แต่ว่าเอ๊ะทำไมถุงของคุณครูถึงพองตัวขึ้นได้นะ เพราะว่ามีอะไรอยู่ข้างในคะเด็กๆคะ มีอะไรอยู่ข้างในนะ ถูกต้องค่ะ อากาศนั่นเอง อากาศอยู่รอบๆตัวเรานะคะ ไม่เชื่อเด็กๆลองดูที่กิ่งไม้ตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะ กิ่งไม้กำลังไหวเลย เพราะว่าอากาศหรือลมนะคะ พัดผ่านทำให้กิ่งไม้เนี่ยไหวตัว อากาศอยู่รอบตัวเราค่ะ แต่เอ๊ะ คุณครูไม่ยักกะมองเห็นอากาศเลย ใช่ค่ะ เราไม่สามารถมองเห็นอากาศได้ แต่อากาศมีตัวตนนะคะ ทำยังไงเราถึงจะเห็นอากาศ นี่ไงคะ เด็กๆเห็นหรือยังคะ ถุงพองลมเลย อากาศเข้าไปอยู่เต็มถุงเลยค่ะ คุณครูหาที่อยู่ให้อากาศได้แล้ว เห็นไหมคะ อากาศเต็มถุงเลย เห็นไหมคะ กิจกรรมง่ายๆ วิทยาศาสตร์น่ารู้ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองดูนะคะ หาที่อยู่ให้อากาศกัน อุปกรณ์มีแค่ถุงใบเดียว แล้วก็ลองมาเก็บอากาศใส่ถุงกันนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูกับเพื่อนๆชื่นชมด้วยนะคะ วันนี้ครูเนียไปเก็บอากาศใส่ถุงก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย